จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สองร้อย ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่อยากดูยาวๆสามสิบกว่าชั่วโมงสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะขอรับ
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจมีเนื้อหาล่อแหลมบ้าง ฮ่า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 เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ฮ่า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 ขอบคุณครับ
พลังนั่นของท่านผู้อาวุโสรุนแรงมาก ข้ารู้ดีว่าท่านผู้อาวุโสนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่ง เขาสามารถจับสุดยอดหัวขโมยอย่างเยี่ยนซานได้ด้วยเคล็ดวิชาลับของเขา แต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่ได้เห็นว่าแท้จริงแล้วท่านผู้อาวุโสจับเยี่ยนซานกลับมาได้ยังไง แต่ว่าในตอนนี้ข้าได้เห็นคลื่นพลังสายฟ้า มันเป็นพลังสายฟ้าที่ฟาดลงมาจากฟากฟ้า มันเป็นพลังจากธรรมชาติที่แม้แต่เหล่ายอดฝีมือทั้งหลายบนโลกก็ไม่อาจจะควบคุมได้ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านผู้อาวุโสยังสามารถใช้เคล็ดวิชานี้ได้จากระยะไกล เมื่อเทียบกับการยิงธนูที่ข้ามีแล้ว พลังการยิงธนูของข้าดูเหมือนว่าจะเทียบไม่ติดเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีใครสามารถหยุดท่านอาจารย์ได้แน่ ถ้าหากท่านอาจารย์ตัดสินใจเคลื่อนไหวด้วยตัวเองแบบนี้ ศิษย์น้องเจ็ดดูเหมือนว่าเจ้าจะสูญเสียของที่ล้ำค่าไปในวันนี้ซะแล้วล่ะ ถ้าหากว่าศิษย์น้องเจ็ดอยู่บนเรือเหาะลอยฟ้านั่นจริงๆข้าคิดว่าเจ้าน้องเจ็ดจะต้องหนีไม่รอดแน่ๆ ด้วยพลังของไป๋เจ๋อแม้ว่าซืออูหยาจะมีปีกงอกขึ้นมาได้เขาก็คงจะไม่สามารถรอดเงื้อมือของท่านผู้เป็นอาจารย์แน่ ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ซืออูหยาคงจะมีโอกาสรอดน้อยกว่าเยี่ยนซานที่เพิ่งโดนจับไปด้วยซ้ำศิษย์น้องเจ็ดเจ้านี่มันช่างประมาทเกินไปจริงๆนะเนี่ย เจ้านี่กล้ามากเลยนะคิดจะยืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเจดีย์ลอยฟ้านั่น <laughs> ไอ้เจ้าลูกศิษย์ทรยศโผล่หัวออกมาซะ การเดินทางครั้งนี้ของข้าไม่ได้ทำให้ข้าได้แต้มบุญอะไรมากมายนะ ถ้าข้าจับซืออูหยาได้ การเดินทางในครั้งนี้ของข้าจะต้องกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอน พลังของท่านผู้อาวุโสจีน่ากลัวเกินไปแล้ว ท่านเจ้าสำนักของพวกเราก็ได้ย้ำนักย้ำหนาว่าให้พวกเรานั้นอยู่ห่างจากท่านผู้อาวุโสจีเทียนเต้ามากที่สุด คำสั่งนั้นถือเป็นกฎเหล็กของสำนักแห่งความมืดของพวกเราเลยด้วยซ้ำแต่ว่าในตอนนี้สิ่งที่มีอยู่ในหัวของพวกเรามีเพียงแค่สิ่งเดียว พวกเราจะต้องหนีให้เร็วที่สุดพวกเราถึงจะสามารถมีชีวิตรอดไปได้ ผู้ฝึกยุทธหลายคนตัดสินใจที่จะกระโดดออกมาจากเรือเหาะลอยฟ้า ผู้ฝึกยุทธที่มีพลังต่ำกว่าขั้นฟันไฮจะไม่สามารถบินไปไหนมาไหนได้ในอากาศเพราะแบบนั้นพวกเขาก็ได้แต่ตกลงไปพร้อมกับเรือเหาะลอยฟ้านั่น เจ้าพวกผู้ฝึกยุทธที่กำลังหลบหนีไม่มีใครที่มีพลังวรยุทธ์มากกว่าขั้นเสินถึงเลยแม้แต่คนเดียว ซืออูหยา ลูกศิษย์คนที่เจ็ดของจีเทียนเต้า เป็นผู้ฝึกฝนตัวเองจนมีพลังวรยุทธ์อยู่ในขั้นหยวนเสินเจียได้แล้ว ตัวเขาได้รับสืบทอดสุดยอดเคล็ดวิชาอย่างการการุณ รวมไปถึงได้รับพัดขนนกยูงด้วย ถ้าหากซืออูหยาไม่ได้มีพลังที่แข็งแกร่งมากพอ ตัวเขาก็คงควบคุมเหล่าสาวกสำนักแห่งความมืดทั้งหมดไม่ได้ การที่ไม่มีผู้ฝึกวรยุทธ์อยู่ในขั้นหยวนเสินเจียอยู่บนเรือเหาะ นั่นก็แสดงว่าเจ้าซืออูหยามันไม่ได้อยู่ที่นี่ หยวนเอ๋อ เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ นี่นี่อย่ามาขวางกันสิ รีบออกไป พวกเราจะได้ออกไปอีก รู้แล้วล่ะนะอย่ามาเบียดได้ไหม เดี๋ยวฉันจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้แหละ บ้าเอ้ย พวกเจ้ามัวแต่เถียงกันอยู่ได้หลีกไปหลีกไป ให้ข้าออกก่อนก็แล้วกัน ก่อนที่ปรมาจารย์จีจะมา ข้าจะออกไปก่อน หืม นั่นมัน สาวน้อย ถอยออกไปซะ ให้พวกเราหนีซะดีๆ ไม่อย่างนั้นข้าจะควักลูกตาเจ้า ขอโทษทีนะ ข้าถอยไปไม่ได้ พวกเจ้าอย่าควักลูกตาข้าเลยก็แล้วกัน โอ้ย โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เมตตาข้าด้วยเถอะขอรับ ได้โปรดเมตตาข้าด้วยอ๋อจ้าโอ้ยอาโอ้ ดูเหมือนว่าศิษย์น้องเล็กของพวกเราจะต้องการที่ระบายนั่นนั่น ศิษย์พี่สาม ท่านคิดว่าในอนาคตศิษย์น้องเล็กจะทรมานพวกเราเหมือนกับเจ้าพวกนั้นหรือเปล่า ข้าไม่คิดแบบนั้นหรอกนะ ศิษย์น้องเล็กนะนางเติบโตขึ้นแล้ว ข้าก็หวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะศิษย์พี่ ในตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงร้องอันโหยหวนดังขึ้นมาทั่วทุกสารทิศ ผู้ฝึกยุทธหลายคนได้ถูกยวนเอ๋อจับเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย นางได้โยนทุกคนที่จับได้ไปกองรวมกัน โดยใช้สายสะพายนิพพานผูกทุกคนเข้าด้วยกัน ท่านอาจารย์ ให้ศิษย์ทรมานพวกเขาเลยดีไหมเจ้าคะ ศิษย์รับรองว่าจะต้องรู้ที่อยู่ของศิษย์พี่เจ็ดอย่างแน่นอนเลยเจ้าค่ะ โอ้ ท่านอาจารย์โบกมือแบบนั้น ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจความหมายมัน ถ้าแบบนั้นศิษย์จะถอยออกไปด้านข้างก่อนนะคะ ข้าจะถามคำถามพวกเจ้าทั้งหมดเพียงแค่คำถามเดียวเท่านั้น ถ้าหากตอบไม่ตรงคำถามแล้วล่ะก็ พวกเจ้าทุกคนจะต้องชดใช้อย่างสถานหนัก น่ากลัวเกินไปแล้ว นี่พวกเรากำลังเผชิญหน้ากับมหาจอมวายร้ายที่ชั่วร้ายที่สุดในใต้ล่า แถมคนคนนี้ยังเป็นอาจารย์ของท่านเจ้าสำนักของพวกเราอีก ท่านเจ้าสำนักของพวกเราย้ำอยู่เสมอว่า ถ้าพบเจอกับท่านปรมาจารย์จริง พวกเราจะต้องให้ความร่วมมือกับเขา ห้ามคิดต่อต้านเด็ดขาด ตอนนี้ซืออูหยาอยู่ที่ไหนกัน ท่านผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่พวกพวกพวกเรามาที่แห่งนี้เพราะมาตามคำสั่งเพียงเท่านั้นขอรับ ท่านเจ้าสำนักมักจะทำตัวลึกลับมาโดยตลอดพวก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 เราไม่รู้หรอกว่าตอนนี้ท่านเจ้าสำนักอยู่ที่ไหนกันแน่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดล้วนเป็นความจริงทั้งหมดเลยขอรับ แล้วทำไมพวกเจ้าถึงได้ซ่อนตัวแบบนี้กัน ท่านเจ้าสำนักได้สั่งให้พวกเราคอยสังเกตการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเราได้มอบของขวัญให้กับท่านหยวนเอ๋อไปแล้วขอรับ เท่ากับว่าเรื่องทุกอย่างซืออูหยาได้วางแผนไว้หมดแล้ว แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคืออะไรกันแน่ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วย ท่านอาจารย์ศิษย์น้องเจ็ดได้จากพวกเราไปนานมากแล้วทำไมเจ้านั่นยังกล้าที่จะใช้ศาลาจินทิงซานของพวกเราเป็นเหมือนกับเบี้ยล่างแบบนี้กัน ศิษย์ขออาสาที่จะไปล่าเจ้านั่นเองศิษย์สาบานว่าจะจับศิษย์คนไม่รักดีคนนั้นกลับมาให้ได้เลยขอรับ ข้าคิดว่าเจ้าอาจจะไม่เหมาะสมที่จะไปจัดการกับเจ้าเจ็ด ไม่เพียงแต่จะเป็นปัญหาเรื่องของพลังวรยุทธ์หมิงซื่ออินนั้นนับว่าเป็นคนที่มีการวางแผนที่ดีมีความฉลาดหลักแหลมแต่เรื่องความเหลี่ยมจัดแล้วเขายังเทียบกับซืออูหยาไม่ได้ หลังจากได้ยินคำตอบแบบนั้นหมิงซื่ออินก็ได้รู้สึกขุ่นเคืองใจเป็นอย่างมาก ท่านอาจารย์พวกเรายังไม่รู้เลยนะขอรับว่าระหว่างข้ากับไอ้เจ้าเจ็ดนั่นใครมันจะแข็งแกร่งกว่ากัน นี่ศิษย์น้องสี่เจ้าน่ะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนั่นแหละในระหว่างที่พวกเราประมือกันครั้งล่าสุดดูเหมือนว่าเจ้าจะอดทนได้มากกว่าแต่ก่อนแล้ว หืม ศิษย์พี่ศิษย์พี่พูดแบบนี้ข้าไม่ได้รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นเลยสักนิด ข้ารู้สึกว่ามันแปลกๆมากกว่า ไปบอกเจ้าสำนักของพวกเจ้าซะ ถ้าหากเจ้านั่นรู้ตัวว่าตัวเองทำผิด ก็ให้มาหาข้าเป็นการส่วนตัว ท่านอาจารย์ท่านจะทำแบบนี้จริงๆเหรอขอรับ ทุกคนดูที่มือของหมิงซื่ออินนะขอรับมันแอบด่าท่านอาจารย์ด้วยดูดิไอ้นี่มันโหดจริงๆ <laughs> เจ้ามีแผนการอะไรดีๆหรือไง ข้าจะจับเจ้าพวกนี้มัดไว้ที่ภูเขาข้าจะสังหารพวกมันไปทีละคนทีละคนอย่างทุกทรมานเมื่อศิษย์น้องเจ็ดเห็นแบบนั้นเขาจะต้องทนไม่ได้ เขาจะต้องปรากฏตัวออกมาอย่างแน่นอน ดูความคิดของลูกศิษย์ของข้าซะสิ คิดอะไรง่ายๆแบบนั้นซะได้ แต่จะโทษเจ้าพวกนี้ได้ยังไงกันการกระทำของลูกศิษย์ของข้าพวกนี้มันก็ได้มาจากการสั่งสอนของจีเทียนเต้าทั้งหมดนั่นแหละ ท่านผู้เก่งกาจท่านผู้หล่อเหลาอย่าทำอะไรข้าเลยนะขอรับ ตัวข้านั้นไม่เคยตายข้ายังไม่อยากตายข้ากลัวความตายมากเลยขอรับปล่อยพวกเราไปเถอะนะพวกเราทุกคนที่นี่ยังไม่มีใครเคยเห็นท่านเจ้าสำนักเลยด้วยซ้ำ ตัวข้านั้นต้องจากบ้านมาไกลห่างไกลเมียที่รักของข้ามาสองปีกว่าแล้วตอนนี้มีคนส่งข่าวมาว่าเมียของข้านั้นท้องแล้วสามเดือนให้โอกาสข้าเถอะนะข้าต้องกลับไปดูลูกของข้าลูกของข้าอีกไม่นานก็คงจะเกิด ตอนนี้นางท้องสามเดือนแล้วนะ แล้วนี่พวกเจ้าได้รับเงินค่าตอบแทนแล้วใช่หรือไม่ สำนักแห่งความมืดมักจะไม่อาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่งพวกเขามักจะกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก บางทีบางคนอาจจะเป็นเพียงแค่ชาวประมงพ่อครัวทำอาหารหรือแม้ว่าบางทีอาจจะเป็นถึงหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของทางพระราชสำนัก สำนักแห่งความมืดได้สร้างความขุ่นเคืองให้กับทุกคนจำนวนมากนับตั้งแต่ก่อตั้งมา การที่มีฐานที่มั่นเพียงแค่ที่เดียวนั่นก็เท่ากับว่าตกเป็นเป้าหมายของศัตรูได้ง่าย ศิษย์น้องเจ็ดช่างเป็นคนที่รอบคอบซะจริงๆว้าวศิษย์พี่เจ็ดช่างเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมมากจริงๆ เออไม่ใช่ไม่ใช่ข้าหมายถึงว่าฉลาดแกมโกงชิคนอะไรเหลี่ยมจัดชะมัด โอ้ย ในเมื่อเป็นแบบนี้ ข้าจะปล่อยให้เจ้าจัดการก็แล้วกัน หา ไปเจอ ไป ศิษย์น้องข้ามั่นใจว่าเจ้าจะต้องทำได้ ศิษย์พี่ซีเรื่องทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับศิษย์พี่แล้วนะ ข้าเชื่อใจศิษย์พี่นะเจ้าคะ พวกเราไปก่อนนะศิษย์พี่ซีสู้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  ชีวิตเนาะชีวิตของเจ้าหมิงซื่ออิน ทำไมงานที่ยากลำบากแบบนี้ถึงต้องมาเป็นข้าตลอดเลยเนี่ย เรื่องที่เหลือทั้งหมดนี้ก็ไม่เกี่ยวกับพวกเราแล้วใช่ไหม ข้าก็คิดว่าแบบนั้นแหละในที่สุดข้าก็ได้กลับไปหาเมียที่ท้องสามเดือนสักที ข้าจากมาตั้งสองปีแต่ว่านางก็อุตส่าห์ท้องสามเดือนให้ข้าจนได้ดีใจจริงๆ ฮะ <laughs> ข้าก็ดีใจกับเจ้าด้วยเหมือนกัน บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย ข้าไม่น่าปากเสียเลยจริงๆ ดูคนคนนั้นสักสิเขาตบหน้าตัวเองอย่างบ้าคลั่งเลยนะนั่น เขาคือจอมวายร้ายของโลกยุทธภพเขาต้องทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วพวกเราไม่สามารถเข้าใจนิสัยของเขาได้หรอก วันนี้ข้ารู้สึกอารมณ์ไม่ดีเป็นอย่างมาก เห็นทีข้าคงจะทำได้เพียงแค่ให้พวกเจ้าเป็นที่ระบายความโกรธของข้าซะแล้วล่ะ อ้ายไม่นะไม่นะตรงนั้นไม่ได้นะ โว้ช่วยด้วยอ้ออ้อ แกวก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 
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบรูเนตศูนย์ แปด สอง หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ขอบคุณมากนะขอรับ